ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตลาดพลู เราจะพาเพื่อนๆไปดู 3 ร้านลับ
3 ร้านดัง
ประจำตลาดพลูที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้จักและไม่เคยไปชิมนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปลองชิมกัน
ไปกันเลย
จบ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านกุ้ยช่ายตลาดพลูลีป่องเงกค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นพวกกุ้ยช่ายของขึ้นชื่อที่เขาขายกันทั่วตลาดพลูเลยนะคะ
ค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มทำการรีวิวโดยการชิมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะโดยเริ่มแรกเลยตัวนี้
ค่ะ
เขาว่ากันว่าเด็ดมากก็คือกุ้ยช่ายนึ่ง ไหนเรามากินดูสิ
กุ้ยช่ายนึ่งของที่นี่นะคะ ก็จะมีความชุ่มฉ่ำค่ะ และดูเนื้อแป้งเขาดูนิ่มมากเลยนะคะ
อืม
เป็นไงบ้างคะ
เหนียวนุ่มมากเลยแก
นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมบ้างนะคะ เป็นกุ้ยช่ายทอดนะคะ
ก็แบบตะกี้เรากินนึ่งไปแล้วไงเนาะเราก็ต้องมากินทอดอีกรอบนึง
ภายนอกนะคะ ดูยังมีความกรอบมากเลยค่ะ
เป็นไงมั่ง
กรอบจริงๆค่ะ
ต่อมานะเราว่า เอาเป็นตัวนี้ดีกว่า ขนมจีบกุ้งพูดแล้วอยากกินเลยอะ
อยากกินด้วยแล้วเนี่ยไหนชิมสิ
แป๊บนึงนะ ชึบ อืมหอมมากอร่อยมากเลย
กุ้งดูตัวเบลเลอร์เลยนะคะ
มันนุ่มด้วยแกแป้งเขาแบบนุ่มด้วย
ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะมากินของอร่อยๆนะคะ สามารถมากินได้ที่ตลาดพลูนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมหวานโบราณย่านตลาดพลูนะคะ ซึ่งเราซื้อมาก็จะมีทั้งหมด 3 เมนูนี้ก็คือ 1 ตะโก ตะโก ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมารีวิวขนมหวานที่เราแวะซื้อมานะคะ เป็นร้านขนมหวานโบราณย่านตลาดพลูนะคะ ซึ่งเราซื้อมาก็มี 1 ตะโก้นะคะ 2 เป็นขนมชั้น นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะมีเม็ดขนุน ทองหยอด แล้วก็ฝอยทองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านแสบตลาดพลูค่ะ เป็นร้านที่อยู่ติดกับ รางรถไฟฟ้าของสถานีตลาดพลูนะคะ
ก็สั่งเมนูมาทั้งหมด3เมนูนะคะ เป็นเมนูแนะนำของทางร้านก็คือยำปลาดุกฟู แล้วก็จะชิมอันนี้ก่อนเลย มาอิง
มาครับมาครับ ขอกินอันนี้แล้วกันนะ เป็นไง
ปลาดุกกรอบมากเลยอะแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วย เพราะว่า เหมือนเขาใส่เครื่องเคียงมาเป็นหอมแดงกับ มะม่วง น้ำยำเป็นไงบ้างอิง
น้ำยำอร่อยมาก มะม่วงไม่เปรี้ยวมาก มันกำลังดี
ไปเมนูต่อไปกันเถอะ
ต้มยำโป๊ะแตก กินได้กินได้
ต้มยำกุ้งนะฮะ เป็นต้มน้ำกุ้ง
ต้มยำกุ้งน้ำข้น ตัวใหญ่มาก
นี่ อ้อนเอาไหม
อันขอเป็นเห็ดละกัน
ฮะอันเบอร์เรอร์
ขอบคุณค่ะ
ขอน้ำด้วยนะคะ
คะน้า แล้วก็ ต้มยำ แล้วก็ ยำมะเขือแล้วเอาอะไรอีกอย่าง
กุ้งอร่อยมาก แล้วก็สดมาก
น้ำต้มยำหอมมากเลย น่าใส่ พวกตะไคร้ใบมะกรูดเยอะอยู่ แล้วก็ รสชาติก็ไม่จัดมากคนไม่กินเผ็ดน่าจะกินได้อยู่นะคะ
อร่อยกำลังดี อย่างสุดท้าย
อันนี้เป็น กุ้งทอด
กระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทย
กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย
โอเคมาลองกันเถอะ
น้องเพิ่มข้าวผัดปูมาที่
เนื้อบ้างลองชิมนะ
แล้วเอาข้าวผัดปูมา
โอ้ขอบโอ้
เหมือนจะใส่มันกุ้งเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นกระเทียมพริกไทยแรงมาก
<laughs> พริกไทยแรงมากเลยค่ะ
แต่ว่าอร่อยนะ อร่อยทั้งสามอย่างเลย แล้วก็เป็นร้านอาหารตามสั่งที่ติดแอร์นะคะ ตลาดพลูคือร้อนมากก็มาแวะร้อนกันได้
โรงพยาบาลกลางไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรง
มาแวะกินคลายร้อนได้ค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ น่ากินไหมกับร้านที่เรานำเสนอไปนะคะ แล้วก็ยังมีอีกร้านมากมายเลยนะคะ ที่น่าสนใจไม่ว่าจะทั้งถูกทั้งอร่อย แล้วก็เข้าร่วมโครงการเราชนะ อีกทั้งเส้นทางที่มานะคะ ก็ง่ายแสนง่าย วิธีการมาก็คือ
ลง BTS ตลาดพลูนะคะ และต่อวินมอไซค์ก็จะถึงเลย และ 2 นั่ง MRT มาลงท่าพระ และต่อวินมอไซค์ก็จะมาถึงเลย ใครสนใจก็ตามมากันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ